สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ พบกับ Pete&Da ค่ะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็เก็บเป็นบรรยากาศนะคะ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะสำหรับนะคะ Pete&Da ตอนนี้อยู่ที่เมืองไทยนะคะ แล้วก็ ร่วมกิจกรรมนะคะ วันสงกรานต์นะคะ ที่ชัยภูมินะคะ เขาก็จะมีนะคะหลากหลายกิจกรรมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมนะคะสงกระดูกบรรพบุรุษนะคะ ค่ะก็เหมือนเป็นวันรวมญาตินะคะ ทั้งหมู่บ้านนะคะก็จะมาสงกระดูกนะคะที่วัดค่ะ ค่ะแล้วก็นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะสำหรับตอนเย็นนะคะก็คือเป็นการสรงน้ำพระพุทธรูปแล้วก็พระสงฆ์นะคะชำระนะคะสิ่งที่เราได้ล่วงเกินพระพุทธศาสนานะคะ เป็นการขอขมานะคะสรงน้ำนะคะก็จะกล่าวคำขอขมาก่อนนะคะแล้วก็ทำการสรงน้ำพระพุทธรูปแล้วก็พระสงฆ์ค่ะ
ม่วนหลาย ม่วนหลาย นี่น้ำอบน้ำหอม น้ำอบน้ำหอมอยู่วัดมีบริการนะคะ สาธุสาธุ ไม่ต้องทำนะคะ ที่วัดทำ ก็เห็นรอยยิ้มคนแก่ก็ดีใจแล้วค่ะ โอ้บ่เอิญคนแก่ดอกบ่ได้อ่ะ แค่เห็นรอยยิ้ม ลุงป้านาอาก็ดีใจแล้ว
ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะที่ทุกท่านนะคะหลายๆท่านได้ทำกันก็คือเป็นการส่งน้ำนะคะ ญาติๆนะคะปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอานะคะส่งน้ำนะคะก็ เหมือนเป็นการขอขมานะคะแล้วก็เป็นการขอพรนะคะก็คนเฒ่าคนแก่ก็จะอวยพรเรานะคะก็ทำการส่งน้ำกันอย่างเงี้ยค่ะก็ จัดขึ้นที่บ้านของ Pete&Da เองนะคะแล้วก็เราได้มีโอกาสนะคะทำบุญตักบาตรเช้านะคะ ที่บ้านของเรานะคะแล้วก็มีญาติๆนะคะมาร่วมตักบาตรเช้านะคะที่บ้านของเรานะคะก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะคะที่นำมาฝากทุกท่านค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะวะลังอติมาตภูตังทาวากิจากมัสเมวสุทานุนันตังเมตัมพุเตกวิธินาจิตวาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติตาจักวาทเกตุวาตังวิโรธมนังอติวันตภูตังปัญญาปฏิปจริโตจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ วานันตพุทธังวิโพธังมหิติโก
เอาเฮาว่า เฮาจัดหน่อยๆ คือเต็มสากลากมาบัด
บ่ได้เอาใส่ซ้อนกันแม่มด
เอาซ้อนกลางไปให้เพิ่น
ต้นเอาซ้อนกันเนี่ย เอายังก่อน
ได้แล้วเทียนน่ะแม่ได้แล้ว
มีน้ำเย็นเด้อ อันใดบ่ทั่วถึงการขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยปู่ย่าเอ้ย
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอฝากไว้เท่านี้นะคะขอขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะคลิปนี้ไปแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ Thank everyone for watching. บ๊ายบายสุขสันต์วันสงกรานต์ค่ะ